หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ผมชวนนักสะสมพิจารณาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ องค์ที่ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะจะพบความพิเศษ เปอร์เซ็นต์ทองแดงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดหก ดีบุก สามจุดสี่สาม ตะกั่ว หนึ่งจุดเก้าห้า เหล็ก ศูนย์จุดสองสอง คือถ้าใครที่มีโอกาสตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะของพระเนื้อทองผสม พระเนื้อทองเหลืองจะพบว่า ทองเหลืองที่มีเปอร์เซ็นต์แบบนี้เป็นทองเหลืองที่เราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ คือหลายคนนำพระไปสแกน แล้วไม่เห็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ บางคนก็ถอดใจกับการที่จะหาทองเหลืองเปอร์เซ็นต์แบบนี้ การที่เราเอาภาชนะโบราณไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ เราก็จะพบเปอร์เซ็นต์ทองแดงที่สูงขึ้นมา ที่เข้าข่ายเนื้อขันลงหิน ในขณะเดียวกันสำหรับพระหล่อที่มีความพิเศษ มีการเติมเรื่องของทองแดงเถื่อนเข้าไป หรือมีโลหะที่มีคุณวิเศษที่ตำราเก่าก่อนพูดถึง เราก็จะพบเปอร์เซ็นต์โลหะที่พิเศษที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ การขยายดูผิวพระดูสนิมดูออกไซด์สามารถเปรียบเทียบได้ หลายๆคนที่นำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูง เป็นพระที่ผ่านการใช้งาน ผ่านการแขวนบูชา อาจจะไม่ได้เห็นเปอร์เซ็นต์ทองแดง อาจจะไม่ได้เห็นผิวทองแดงเกิดขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นการดูการพิจารณาวันนี้ ผมอยากให้ท่านมีข้อมูลหลายๆมิติ เอามาดู เอามาพูดคุย เอามาเปรียบเทียบ การที่ท่านจะฟังกรรมวิธีในการสร้าง ท่านควรจะฟังจากคนที่หล่อพระจริงๆ เคยทำงานด้านนี้มาก่อน ไม่ใช่ฟังจากเซียนพระ ซึ่งบางท่านไม่เคยเห็น ไม่เคยมีโอกาสเข้าไปอยู่ในกรรมวิธีการหล่อการสร้างเลย อธิบายจาก การเล่าสู่ต่อกันมา เพราะฉะนั้นพอมาวันนี้หลายๆคนก็งงกับวิธีการหล่อพระแบบโบราณทำยังไง เบ้ากระดกบ้างอะไรบ้าง พยายามจะอธิบาย ซึ่งบางคนพูดไม่ถูก ผิดขั้นตอนผิดวิธีการไปเลยครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกนักสะสมว่าวันนี้ท่านต้องมีข้อมูลหลายๆอย่าง ท่านต้องเปรียบเทียบ คือหลักการมันต้องเอามาใช้ร่วมด้วย เอามาอธิบายได้ด้วย วันนี้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย มันต้องพิสูจน์ได้ ถ้าเราไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ แล้วจะมีนักโบราณคดีมาได้ยังไงครับ พิพิธภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้แต่ต่างประเทศเนี่ยครับ เขาใช้วิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ ในการที่จะมีหลักการที่จะใช้ฟันธงว่าแบบไหนเก่าแบบไหนใหม่ สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้อาจจะไม่ถึงยุค อาจจะไม่เก่าก็ได้ เพียงแต่ผมมีข้อมูลแบบนี้ ข้อมูลที่ท่านก็เอาไปเปรียบเทียบ ท่านก็เอาไปพิสูจน์อย่างที่ผมนำเสนอได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ การสะสมเนี่ยอยากให้นักสะสมมีข้อมูล อยากให้นักสะสมใช้ข้อมูลมาประกอบมากกว่าการที่เราดูเรื่องแค่ตำหนิจุดตาย การที่ส่องขยายด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เมื่อก่อน ขยายดูความเหี่ยวย่น บางคนเรียกความบอบช้ำของโลหะบ้างอะไรบ้างแบบนั้น เพียงแต่วันนี้ครับ มันมีกล้องที่ขยายได้มากกว่ากล้อง สิบ เอ็กซ์ แล้วเราเห็นธรรมชาติที่ผิว เราเห็นการผุกร่อน เราเห็นการเกิดสนิมเกิดการเกิดออกไซด์ แล้วเหตุใดท่านถึงไม่นำมาใช้ในการพิจารณา คือถ้าใครได้เข้ากล้องกำลังขยายสูงอย่างที่ผมนำเสนอ มันก็จะได้ภาพ มันก็จะได้มุมมองที่วันนี้เราเอามาเปรียบเทียบได้ ผิวพระแบบนี้ ผิวที่มีจ้ำสีเกิดขึ้น ท่านมองอย่างไร ท่านคิดว่าเป็นการทำสี เป็นการทำผิวขึ้นมาหรือไม่ ผมมีพระเนื้อทองเหลืองเยอะๆ หลายๆร้อยองค์ ผมไม่ได้เอามาทำคลิป ผมเลือกผมคัดเฉพาะที่มีความพิเศษ องค์นี้ขยายดู ท่านจะเห็นสนิม ท่านจะเห็นจ้ำๆสีคล้ายๆสีน้ำหมาก ผิวมีความเหี่ยวย่น มีการผุกร่อนให้เห็น คือบางจุดตามซอกจะเห็นฟองอากาศเกิดขึ้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นภาพแบบนี้ท่านอธิบายอย่างไร ท่านมีหลักการอย่างไรในการมาหักล้าง สำหรับผมเองมีข้อมูลใหม่มาเนี่ย ผมเองผมก็รับฟังครับ ถ้าอะไรมันสมเหตุสมผล อะไรมันสามารถหักล้างด้วยหลักการ ผมก็ต้องฟังครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นความเหี่ยวย่นตามซอก ภาพแบบนี้ท่านคิดอย่างไร กล้องกำลังขยายสูง เห็นรายละเอียดได้มากกว่า สิบ เอ็กซ์ ในขณะที่พระเนื้อทองเหลืองอีกหลายๆร้อยองค์ ไม่ได้เห็นแบบนี้ ไม่ได้เห็นสีน้ำหมาก ไม่ได้เห็นรอยเหี่ยวย่นตามซอก ในร่องจะมีการผุกร่อนให้เห็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เอามาเปรียบเทียบ เอามาพูดคุย เอาล้างกันด้วยหลักการ หลายๆคนฟันธงง่ายๆ พูดง่ายๆครับ แบบนี้เก่า แบบนี้ใหม่ คำถามคือท่านรู้ได้อย่างไร ท่านพิสูจน์อย่างไร คือคำถามแบบนี้ผมก็อยากให้นักสะสมหลายๆคนใช้กับคนที่ แท้ตาเปล่า กับคนที่ดูแล้วพูดได้เลยว่าเก่าจริงแท้จริง คือผมพยายามจะ ลบล้างคำว่าพระแก่ทองออกไป เพราะ มาวันนี้ครับ การพิสูจน์การตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ มันไม่ได้พบเห็นได้ง่ายเลย พระที่มีทองคำผสม เราไม่ได้เห็นกันง่ายๆ แล้วเนื้อทองเหลืองที่จะมีเปอร์เซ็นต์ทองคำ พบน้อยจริงๆครับ ผมตรวจสอบมาระดับพันองค์ นับองค์ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นการที่มีข้อมูลแบบนี้ มันสามารถยืนยันได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ท่านเอง ถ้าท่านเป็นคนรุ่นใหม่ ถ้าท่านเป็นคนที่ เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ ท่านต้องมีข้อมูลเยอะๆครับ เอามาใช้ในการพิจารณา เอามาใช้ในการส่งต่อ ในการบอกให้กับคนรุ่นหลังเขารู้เขาทราบ ถ้าท่านไม่มั่นคงในหลักการ ท่านส่งต่อให้กับเขา เขาเองอาจจะไม่เห็นคุณค่า หรือเขาอาจจะถูกหลอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นอยากชวน อยากรณรงค์เหลือเกินครับว่าหาหลักการหาเหตุผลที่จะทำให้เขามั่นใจถึงความเก่าถึงความพิเศษของพระที่ท่านสะสม เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลแบบนี้ ฝากแนวทางแบบนี้ให้ท่านได้เอาไว้พิจารณา ได้เอาไว้พูดคุยกันถึงความพิเศษของพระเนื้อทองเหลืองที่เปอร์เซ็นต์ทองแดงสูงๆ ขยายเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระ เห็นสนิม เห็นเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้ อยากให้ท่านมีข้อมูลที่ดีในการพิจารณาสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ